สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับช่อง FEELFERN Channel นะคะ และวันนี้เรามากับ REACTION MV แต่ไม่ใช่ฝั่งไทยนะคะ เป็นฝั่งเกาหลี แล้วก็เป็นแบบว่าเพลงที่ตอนนี้ก็คือเต้นกันแบบทั่วบ้านทั่วเมืองนะคะทุกคน คือเฟิร์นเองก็เห็นท่าเต้นมาแบบกรุบกริบนะ เพราะว่ามันเป็นท่าเต้นที่น่ารัก แล้วก็หลายๆคนน่าจะแบบงงงมึนๆยังทำไม่ได้ คือเฟิร์นคือหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็ได้ยินเพลงมาผ่านๆบ้าง แต่ว่ายังไม่ได้ดู MV เลย แล้วก็รู้สึกว่าอยากดู MV มากนะคะ มาดูพร้อมทุกคนดีกว่า ก็ไปดูกันเลยนะคะ MV อ๋อลืมบอกชื่อเพลง Pop นะคะของนายอน อันนี้เป็นเพลงเดบิวต์ในฐานะศิลปินเดี่ยว เพลงแรกด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ มีแบบใส่แว่นถอดแว่น
What's wrong? 홀린 듯이 난 너를 자극해. Watch out. 설렌 듯이 네 부푼 맘이 터질 듯해.
สดใสมาก
Play it. 거침없이 shake it. You know 넌 내게 달려있단 것만 알아도
อุ้ยเราชอบชุดนี้
알 수가 없어.
อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยชุดนี้ก็ชอบ
터뜨리고 싶은 너
อุ้ยอันนี้สวยมากโอ้
전에 I wanna make it pop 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 you want it pop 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 터지길 원해
ทุกคน อันนี้น่ารักมาก ชุดนี้น่ารักมาก อุ้ยดูเล็บดิ
I wanna make it
นี่ อันนี้มีแบบว่าให้ความรู้สึกนึกถึงนี่เลยอะแบบ คือเวลาเต้นแล้วมีแบบว่าลมพัดผมด้วยอะเหมือนลีเฮียลีทุกคนรู้จักไหม เลิศมาก ยังไงวะ <laughs> อุ้ยผีเสื้อ อุ้ยดีมากอะลุคที่ชุดขาวแล้วเป็นดอกไม้สีขาวเมื่อกี้ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ คือไม่รู้ว่าจะบอกว่าชุดไหนดีแล้วตอนเนี้ย เพราะว่าชุดเยอะมาก แล้วคือดีทุกชุด อันนี้คือถึง10หรือยังเอ่ย อุ้ยเป็น bubble เมื่อกี้ก็สวย อุ้ยอันนี้ก็สวยอะ Oh my god โห แต่อันนี้คือแซ่บมาก อุ้ยคือหลายลุคเลยอ่ะ อุ้ย
터져버릴지 몰라. 끝도 없이 점점 부풀어가.
ทุกคน เราว่า MV นี้นายอนน่าจะเปลี่ยนชุดเกิน10ชุดนะ เนี่ยอันนี้ก็ชุดใหม่อีกแล้วว่ะ
내 eyes on me now. 내가 터뜨려 줄 테니. 5 셀 때가 됐어 4
เลิศ
숨을 멈춰 3 난 너를 향한 2 1 Here we go.
ยังไงอะ
설레임이 멈추기 전에 I wanna make it pop pop pop. 원해 pop pop pop
ทำไม่ได้อ่ะ ทำไม่ได้ อุ้ย
I wanna make it pop pop pop. 원해 pop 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 널 갖기 원해.
เลิศมาก อุ้ยชุดนี้ก็ดีอุ้ยทุกคนเกินไปเอาดีๆอุ้ยแต่ว่าหนึ่งสิ่งคือชุดอะเยอะจริงแบบเยอะคือหมายความว่าหลายชุดถูกปะแล้วคือสวยทุกชุดคือใส่ออกมาแล้วแบบเหมาะทุกชุดอันนี้คือไม่ได้อวยนะแต่เหมาะทุกชุดจริงๆอะตั้งแต่เพลงที่เป็นแบบว่าของ TWICE แล้วอะคือเราอะประทับใจหุ่นนายอนมากนายอนคือหุ่นดีมากแล้วใส่อะไรออกมาคือเป็นหุ่นในฝันนะทุกคน คือใส่ออกมาใส่เสื้อผ้าออกมาแล้วมันดูสวยอะทุกคนที่ดู MV นี้ครั้งแรกได้นับไหมคะว่ามันมีกี่ชุดเรามานับกันไหม ลองไหม เราอยากรู้ว่ามันมีกี่ชุดอะแล้วตอนแรกเราคิดว่าน่าจะแบบไม่เกิน5ชุดหรอกโดยปกติทั่วไปอะแม็กซิมัมก็น่าจะประมาณ5อะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นแล้วว่าอุ๊ยมีชุดสีชมพูอุ๊ยนี่น่ารักอุ๊ยแล้วก็ชุดที่เป็นแบบว่าสีฟ้าๆมีแบบขอบส้มๆลายๆอันนี้มันก็น่ารักพอเริ่มมาอุ้ยสีขาวมีดอกไม้นี่ก็สวยสีดำก็สวยก็แบบโอ้ my god ทำไมชุดมันไม่หมดสักทีเดี๋ยวเรามานับกันดีกว่าว่า MV นี้นะคะกับเพลงป๊อปมีกี่ชุดค่ะ อ่ะอันนี้แล้ว1อันนี้ก็คือเลิศนะคะคือเป็นแบบว่าแบบ ลายตาราง อ่ะอันนี้2เปิดมานะคะ6วินาทีไปแล้ว2ชุดนะคะชุดนี้ก็คือเป็นชุดสีขาวแบบ กางเกงลูกไม้อันนี้ก็สวย อ่ะ3 10วิ3ชุดนะคะอันนี้ชุดนี้ก็น่ารัก
Watch out 설렌 듯이 네
อันนี้คือชุดนี้แหละเมื่อกี้
내 맘대로 play it 거침없이 shake it You know 넌 내게 달려있단 것만 알아둬 이미 넌 나를 알 수가 없어
นี่สี่
떨리는 눈빛 티나는 몸짓 baby 터뜨리고 싶은 너
เนี่ยอันนี้น่ารัก ห้า
숨이 멎기 전에
อุ๊ยอยากเต้นได้อ่ะ อุ้ยทุกคนถ้าเราแบบว่าไปฝึกเต้นเพลงนี้แล้วเต้นบ่อยๆเราจะหุ่นดีเหมือนเขาไหม
Pop you want it.
ดูดีเลิศมาก
터지길 원해. 가슴이 뛰는 이 느 낌 I wanna make it pop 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 you want it.
ห้าแล้วนะห้าแล้วนะ
Pop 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 널 갖길 원해.
นี่หก เนี่ยท่านี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะทำไม่ได้อ่ะอยากทำได้อ่ะ
너무
อันนี้ไปยังไปแล้วอันนี้เจ็ด
잘 보 여 아무리 숨겨도
อันนี้ไปแล้ว อุ้ยเจ็ดแล้วอ่ะ แป๊บนึงยังไม่ถึงครึ่งเพลงเลยเจ็ดแล้วอ่ะอุ้ยฉันตื่นเต้นมากฉันชอบ
걸 자꾸 둥둥 떠다니잖아. 여유
แปด
Check it.
นี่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 อุ้ยกดไม่ทัน
듯
นี่นี่โอ้โหอันนี้คือหรูดูแพงมากเลิศมาก อันนี้คือแบบชาแนลมากทุกคน
Take it. Baby, you're out of control. So you're under my control.
เลิศ9อันนี้ก็คือแบบชวนขวัญอะ
Pop, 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 you want it. Pop, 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 터지길 원해.
กี่ชุดแล้วแป๊บนึงนะ10แล้วทุกคนฉันว่าแล้วว่ามันเกิน10ชุดนี้ก็คือมีความน่ารักแล้วก็มีความเซ็กซี่ด้วยแบบว่าบราด้านในที่เป็นลูกไม้แล้วก็มีตาข่ายตรงนี้เครื่องหัวปังมาก
느낌 I wanna make it pop pop
10แล้วนะ
you want it. Pop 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 널 갖길 원해.
อันนี้คือ11หรือเปล่าอ่ะ อันนี้คือ11หรือเปล่าอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าสีเหลืองน่าจะยังไม่ได้นับหรือเปล่าอ่ะ11ใช่แหละ11
터져버릴지
อันนี้นับไปแล้ว
끝도 없 이 점점 부풀어가 내게 푹
อุ๊ย นี่อันนี้ยังไม่ได้นับอันนี้ยังไม่ได้นับอันนี้12
지 마. 내 eyes on me now. 내가 터뜨려줄 테니 5 셀 때가 됐어 4 숨을 멈춰 3
อุ้ยชอบอ่ะ
너를 향한 2 1.
อุ้ยมี ทุกคนถ้าเมื่อกี้คือ เราขอเขาเรียกว่า อะไรอ่ะนิยามท่าเมื่อกี้สุดปังท่าสตาร์ทรถทุกคน ปาบเข้ามาอย่างนี้
Here we go.
12แล้วนะ
멎기 전에
กลัวกลัว <laughs> กลัวนับไม่ทัน13แล้วทุกคน13เมื่อกี้ชุดสีดำชุดที่เราบอกว่าสีขาวที่แบบว่ามันแบบบอกอะไรไปอะอ๋อมันเรียบหรูดูแพงมันแบบชาแนลใช่ปะชุดสีดำเมื่อกี้นี่ก็คือแบบว่า YSL ก็คือแบบมีความสีดำกับเพชรขึ้นเลิศ
Pop pop
อุ้ย เมื่อกี้คือชุดที่เท่าไหร่ มันคือชุดเดียวกันกับสีชมพู แต่ว่าเขาถอดเสื้อออก ใช่ใช่ใช่ นี่นี่นี่เอ้ยใช่ปะวะ ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อุ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ปะวะ ไม่ใช่ อุ้ยอันนี้14แต่อุ้ยใช่ไหมอ่ะ งงแล้วอ่ะ อันนี้เหมือนจะแบบว่าเขาถอดสูทออกหรือเปล่า อันนี้ถือว่ายังไม่นับแล้วกันนะ ไม่แน่ใจอ่ะ เดี๋ยวขอย้อนไปดูอีกทีนึง เอาเป็น13ก่อน ถ้าอันนี้ใช่ก็จะเป็น14นะทุกคน สีดำนับแล้ว นี่อันนี้นับแล้ว อุ้ยอันนับไปแล้ว นี่เนี่ย13ชุดทุกคน13ชุด เดี๋ยวเราขอย้อนกลับไปดูตรงชุดสีชมพูก่อนว่า มันจะเป็นชุดที่14ไหม ไม่ใช่ แสดงว่ามี14ชุด ชุดอีกชุดหนึ่งอะที่ไม่มีสูทสีชมพูอะคือไม่ใช่กระโปรง เป็นกางเกง แล้วก็สีดำข้างในก็จะมีความแบบ ระยะออกมานิดนึง เท่ากับว่า MV นี้นายอนเปลี่ยนชุดไปทั้งหมด14ชุดทุกคนสุดปัง ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากจะ cover นะคะ แล้วก็อยากจะตามก็คือเลือกไม่ถูกเลยว่าจะเอาชุดไหนดี สวยทุกชุด จะตัดชุดไหนทุกคน เฮ้ย 14 ชุด เท่ากับว่าถ้าเกิดแบบ on stage นี่คือเขาสามารถใส่ได้แบบไม่ต้องซ้ำเลย จะกี่ stage ก็ว่ามาแบบนั้นนะคะ พูดถึง stage แล้ว อันนี้เราดู MV ไปแล้ว เรามาดูแบบว่าเขาเรียกว่าเป็น performance นะคะ เราจะได้เห็นแบบว่าภาพรวมของโชว์แบบชัดๆไปเลยนะคะ มาดูเลยค่ะ เป็นคอเซ็ต
What's wrong? 홀린 듯이 난 너를 자극해. Watch out, 설렌 듯이
หุย มาให้ feel เหมือนอะไรรู้ป่ะ เหมือนความเป็นแบบว่าผู้ดีอังกฤษนิดนึง แล้วก็ผสมกับความแบบเป็นเชียร์ลีดเดอร์อะ สมัยเราแบบว่าแบบเป็นตัวเล็กตัวน้อยแล้วเป็น lead อะชุดก็จะประมาณเนี้ยกระโปรงมันจะเป็นแบบพู่ๆนิดนึงอะทุกคน
맘이 터질 듯해
แบบนี้เลยน่ารัก
내 맘대로 play it. 거침없이 shake it.
สีเหลืองก็คือขับผิวเวอร์
달려있단 것만 알아도 이미 넌 나를 벗어날 수가 없어. 떨리는 눈빛 티나는 몸짓 baby 터뜨리고 싶은 너 설렘 이 멎 기 전 에 I wanna make it pop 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 you want it.
อืม เลิศมาก สามารถเต้นแล้วก็ร้องไปได้ทั้งเพลงได้ยังไง คือเต้นไม่หยุด
가슴이 뛰는 이 느낌 I wanna make it pop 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 you want it. Pop pop 널 갖기 원해.
น่ารัก คือแบบมีความน่ารักแล้วก็มีความแซ่บในคนเดียวอะ
이미 들킨 걸 자꾸 둥둥 떠다니잖아.
เฮ้ยแป๊บนึงนะ คือทั้งเพลงอะเต้นไม่มีหยุดไม่มีพักเลย แม้แต่นิดเดียวใน 1-8 ก็คือเต้นไปเลย 1-8 ไม่มีพักแล้วก็ต่อกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ร้องไปด้วยหุย เราว่าเราเต้นเพลงนี้เราต้องผอมแน่เลยทุกคน มันกระโดดกระโดดกระโดดไม่หยุดเลยอะ
여유롭게 check it.
เราว่าต้องมีเอวเคสอะถ้าเต้นอะ
Take it. Baby, you're out of control. So you're under my control. 설렘이 멎기 전에 I wanna make it pop pop pop. You want it? Pop pop pop.
แบบ
터지길 원해. 가슴이 뛰는
น่ารักมาก
I wanna make it pop pop pop. You want it? Pop pop pop. 널 갖기 원해.
มีแบบว่าชี้ตรงสะโพกแล้วก็แบบปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยอันนี้มันเต้นยังไงอ่ะ ใครเต้นได้บ้าง ปั๊บปั๊บปั๊บ
터져버릴지 몰라. 끝도 없이 점점 부풀어가. 내게 푹 빠진 너를 애써 찾지 마. Baby, eyes on me now. 내가 터뜨려줄 테니.
เป็นเพลงที่ใช้ energy เยอะมาก
숨을 멈춰 3.
หืม
Here we go. 설렘이 멎기 전에
อะไรอ่ะเราจะเต้นตามยังไงอ่ะ เขาทำมืออะไรไม่รู้เมื่อกี้ เป็นท่าเดียวที่เราเต้นได้เลยทุกคนตอนนี้ <laughs> โอ้ย เลิศมากอ่ะ โอ้ น่ารักมากอ่ะ เหมือน เขาเรียกว่าอะไรนะ ดิสนีย์ที่เขากินแอปเปิลน่ะ เขาชื่อสโนไวท์หรือซินเดอเรลล่าทุกคน ที่กินแอปเปิลน่ะ เดี๋ยวนะ เรามักจะจำว่าคนที่ใส่ชุดสีฟ้าเป็นสโนไวท์เพราะฉะนั้นคนที่กินแอปเปิลเป็นสโนไวท์เพราะเราจำสลับกันตลอดใช่ไหมนะ คือนายอนคือเหมือนสโนไวท์มาก ความแบบด้วยความขาวผิวขาวเหมือนสโนว์อะทุกโอ้ ใช่ชื่อสโนไวท์ผิวขาวเหมือนสโนว์ถูกต้องเหมือนมากอะดูแบบดูดิดูดิดูดิสวยมากน่ารักมาก แล้วคือเราจะบอกว่าเพลงนี้ก็คือเป็นเพลงที่ energy คือไม่มีตกเลยทั้งเพลง เต้นเสร็จก็คืออย่างนี้นะ อย่างเงี้ย เออ คือเราอะเคยฟังแต่เพลงแล้วก็เห็นคนทำ challenge ใช่ปะแล้วก็จะแบบว่าเห็นคลิปที่แบบ ดาราเกาหลีหรือศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ยเขามาเต้นกับนายอนแล้วก็ทำท่าเนี้ยท่าเนี้ยท่าเนี้ยอย่างเงี้ยแต่ว่าทำไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบมีความแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทำก็ทำไปเลยไม่ถูกไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยเออก็คือเห็นแค่ประมาณนั้นแต่ว่ายังไม่เคยดูแบบที่ on stage หรือว่าแบบ performance หรือ MV อะไรเงี้ยยังไม่เคยดูเพิ่งมาดูวันนี้เลยแล้วก็สนุกมากโยกไม่หยุดแล้วก็ชอบฉันชอบท่านี้ เลิศเดี๋ยวหลังจากนี้คิดว่าน่าจะต้องไปแกะท่าแล้วก็ไปเต้นซะหน่อยเผื่อว่าจะได้แบบหุ่นดีแบบนายอนทุกคนนะคะถ้าเกิดว่า MV นี้นะคะ reaction นี้ใครชอบนะคะก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะหรือว่าใครนะคะที่อยากจะให้เฟิร์น reaction คลิปไหนนะคะทั้งฝั่งไทยฝั่งเกาหลีอะไรเงี้ยก็แนะนำกันมาได้ในคอมเมนต์นะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมอย่างที่บอกกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ reaction หน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย